วันนี้เราจะมาเช็คระบบการทำงานนะครับ ก่อนแพ็คจะส่งให้ลูกค้า ตัวนี้เป็นเครื่องที่สี่แล้วครับที่ลูกค้าสั่งกับของเรา มาดูความเรียบร้อยก่อนคร่าวๆ ดูองค์ประกอบต่างๆครับ วันนี้เราจะไม่อธิบายอะไรเยอะครับ มาดูการทำงานเลย ไฟบ้านนะครับ มาร์กการกดรอบที่เหมาะสม ไฟสถานะสีแดง ใบพัดกวนนิ่งครับ ตรงกลางปิด อันนี้แบตเตอรี่ทำงานแล้วครับ มาดูในส่วนของหัวแก๊สครับ โอเคครับ